สถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดนครราชสีมาหลายพื้นที่นั้นยังคงน่าเป็นห่วงนะครับ เนื่องจากว่าระดับน้ำยังคงท่วมสูง โดยเฉพาะอำเภอพิมายที่ตอนนี้น้ำได้ไหลเข้าท่วม พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติแล้วก็ปราสาทหินพิมายแล้วนะครับ ขณะที่การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่โรงพยาบาลมหาราช นครราชสีมาตอนนี้ต้องยุติชั่วคราวครับ เนื่องจากว่าเป็นเวลากลางคืน เราจะไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดจากคุณชาติ พัฒนกุลการกิจรายงานจากจังหวัดนครราชสีมาครับ คุณชาติเชิญครับ
ขอบคุณมากครับคุณชัยรัตน์ครับการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะครับต้องหยุดลงชั่วคราวในเวลากลางคืนนะครับเนื่องจากเพื่อความปลอดภัยในการขนย้ายผู้ป่วยส่วนการจราจรบนถนนมิตรภาพมุ่งหน้าสู่อำเภอจอหอนั้นในขณะนี้การจราจรเริ่มติดขัดครับ นี่เป็นภาพการจราจรบนถนนมิตรภาพมุ่งหน้าสู่อำเภอจอหอการจราจรบริเวณนี้นะครับค่อนข้างติดขัดรถเคลื่อนตัวได้ช้าทุกช่องทางเนื่องจากมีการตั้งเต็นท์กองอำนวยการช่วยเหลือผู้ประสบภัยขณะที่พ่อค้าแม่ค้าที่จำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรและพื้นที่เดิมที่ขายสินค้าถูกน้ำท่วมต่างนำสินค้ามาวางขายข้างถนนทำให้เจ้าหน้าที่การจราจรต้องทำงานกันอย่างหนักครับ อาคารผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะครับถูกน้ำท่วมขังได้รับความเสียหายและปิดให้บริการมานานกว่าสามวันแล้วนะครับส่วนผู้ป่วยในกว่า หนึ่งพัน คนยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลแต่การขนย้ายผู้ป่วยระหว่างตึกเป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตร สำหรับผู้ป่วยหนักกว่าหนึ่งร้อยคนนะครับบางส่วนได้อพยพไปยังโรงพยาบาลใกล้เคียงยี่สิบสองคนเนื่องจากเกรงว่าถังออกซิเจนที่มีอยู่จะไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้ป่วยเพราะไม่สามารถนำถังออกซิเจนจากข้างนอกเข้ามาในพื้นที่ได้ครับ
ก็รู้สึกว่าน้ำจะท่วมขึ้นเรื่อยๆครับแล้วแล้วยังไม่รู้กำหนดว่าจะอยู่อีกประมาณสักกี่วัน แต่ตอนนี้ผมก็เลยเห็นทางโรงพยาบาลแจ้งด้วยว่าต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยทั้งตึกด้วย ผมก็เลยต้องประสานงานว่าสามารถย้ายได้ว่าได้หรือเปล่า แต่ทางนี้ก็เลยบอกว่าย้ายได้ผมก็เลยต้องรีบย้ายเลยครับ
ส่วนโรงพยาบาลจิตเวชนครราชสีมาราชนครินทร์นะครับซึ่งอยู่ติดกับโรงพยาบาลมหาราชมีสภาพไม่แตกต่างกันได้ปิดให้บริการผู้ป่วยนอกพร้อมทั้งอพยพผู้ป่วยกว่าสองร้อยคนไปอยู่ที่ชั้นสองของตัวอาคารขณะนี้ถูกตัดน้ำแต่กระแสไฟฟ้ายังใช้การได้ครับ และนี่คือภาพเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเซนต์เมรี่นะครับได้ขนย้ายเวชภัณฑ์ยาจากชั้นหนึ่งของอาคารผู้ป่วยที่ถูกน้ำท่วมนะครับนำมาคัดแยกเวชภัณฑ์ที่ใช้การได้เบื้องต้นมีการประเมินความเสียหายของเวชภัณฑ์มูลค่ากว่าสิบล้านบาทแล้วครับ
การเริ่มต้นช่วยเหลือตัวเองในขั้นแรกคือเก็บ สิ่งที่เป็นเวชภัณฑ์ทั้งหลายยาคลังซึ่งจมน้ำอยู่นะคะ เพราะว่ามันเป็นคลังที่เราสต็อกไว้ชั้นหนึ่งนะคะ
สถานการณ์น้ำท่วมจังหวัดนครราชสีมานะครับน้ำยังคงท่วมสูงมากที่สุดที่อำเภอปักธงชัยอำเภอด่านขุนทดและอำเภอเมืองโดยน้ำจากอำเภอเมืองไหลไปที่อำเภอจอหออำเภอเฉลิมพระเกียรติและอำเภอพิมายโดยเฉพาะอำเภอพิมายนั้นนะครับน้ำแม่น้ำมูลได้เอ่อล้นในเขตเทศบาลเมืองพิมายมีบ้านถูกน้ำท่วมกว่า สองพัน หลังและยังไหลเข้าท่วมพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพิมายนะครับและก็อุทยานปราสาทหินพิมายครับ สถานการณ์น้ำท่วมที่ขยายวงกว้างเพิ่มมากขึ้นนะครับทำให้หน่วยงานจากต่างพื้นที่ระดมกำลังนำกำลังเข้ามาช่วยเหลือผู้ประสบภัยในจังหวัดนครราชสีมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรือท้องแบนรวมไปถึงอาหารและก็น้ำดื่มนะครับติดตามรายงานชิ้นนี้จากคุณอาทิตยาวิชิตานุรักษ์ครับ
อาสาสมัครช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมขึงเชือกติดกับเสาไฟฟ้าบริเวณที่กระแสน้ำรุนแรงเพื่อเป็นแนวกั้นป้องกันอันตรายระหว่างการทำงาน ระดับน้ำที่ท่วมสูงและบางจุดกระแสน้ำไหลเชี่ยวทำให้การเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ติดอยู่ด้านในเป็นไปด้วยความยากลำบากค่ะแต่ทีมช่วยเหลือก็ยังคงไม่ละความพยายามยังคงหาหนทางที่จะเข้าไปนำชาวบ้านออกมาด้านนอกค่ะ ความพยายามเข้าไปสำรวจความเสียหายเพื่อนำความช่วยเหลือเข้าไปให้กับชาวบ้านไร่ตำบลท่าอ่างอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาท่ามกลางอุปสรรคเรื่องสภาพพื้นที่เนื่องจากอยู่ติดกับลำน้ำมูลและเป็นเส้นทางน้ำไหลผ่าน
เวลานั้นเวลานี้ก็น่าจะเป็นที่ต้องการมากที่สุดคือเรือครับเรือ เรือในการเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ติดค้างอยู่ใช่ไหมครับหรือไม่ว่าการสัญจรดูอย่างประเภทอย่างเงี้ยระยะทางเข้าหมู่บ้านคุณเข้าไปแล้วใช่ไหมเห็นในการ คือจุดสำคัญคือบางบางจุดคือ องค์กรท้องถิ่นยังไม่มีงบลงมาในการซื้อเรือเราก็ต้องการให้ ต้องการคือต้องการเรือที่ให้ชาวบ้านเขาเข้าไปบ้านได้ครับ
กว่า สี่ วันแล้วที่ชาวบ้านแห่งนี้ถูกตัดขาดจากภายนอกเนื่องจากเส้นทางเข้าออกหมู่บ้านถูกท่วมขังบางจุดระดับน้ำสูงกว่า สาม เมตรทำให้ความช่วยเหลือเข้ามาล่าช้า
ช่วยเหลือช่วงรู้ว่ามันจะมาช้ามากตอนแรกนะพี่ว่าช้ามากพอตอนตอนวันสองวันนี้มาเมื่อวานนี้กับวันนี้ก็เริ่มจะมาทุกทีก็มีแต่ทางอบตอะไรเข้ามาช่วยมั่งแต่จะช้าแล้วชาวบ้านเขาเดือดร้อนบางทีนะไอ้นู่นไอ้นี่คือการอพยพเพราะว่าส่วนใหญ่คนแก่เด็กจะเยอะ แล้วก็ค่อยๆอพยพอันออกไปมัน
ตำบลท่าอ่างอำเภอโชคชัยเป็นหนึ่งในพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมซึ่งข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาระบุสาเหตุของน้ำท่วมในจังหวัดนครราชสีมาว่าเกิดจากปริมาณน้ำฝนที่ตกหนักเกินค่าปกติ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรและมากกว่าปีก่อนทำให้น้ำท่วมอย่างรวดเร็ว นอกจากปริมาณฝนที่ตกหนักแล้วทางกรีนพีซยังตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางภูมิศาสตร์โดยเฉพาะพื้นที่รับน้ำที่มีน้อยลงเป็นปัจจัยเกื้อหนุนให้น้ำท่วมขยายวงกว้าง อาทิตยาวิชิตานุรักษ์ทีวีไทยรายงาน
แม้ว่าระดับน้ำในวันนี้นะครับโดยเฉพาะจุดที่ผมยืนอยู่จะเริ่มลดระดับลงไปบ้างแล้วก็ตามนะครับแต่วันนี้ก็ยังเป็นอีกคืนหนึ่งที่ต้องเตรียมพร้อมเฝ้าระวังรับมือกับน้ำที่อาจจะไหลเข้ามาสมทบในพื้นที่ครับ
ครับขอบคุณครับคุณชาติครับซึ่งในเรื่องนี้นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยความเดือดร้อนของผู้ที่ประสบอุทกภัยนะครับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวน สิบ ล้านบาทครับให้กับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์นำไปจัดซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการยังชีพนำไปแจกจ่ายให้ถึงมือผู้ประสบอุทกภัยในทุกพื้นที่อย่างเร่งด่วนนะครับซึ่งตอนนี้นายดิษฐรวัชโรไทยประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์รับพระราชกระแสไปจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่างๆเพื่อนำไปมอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยทุกพื้นที่แล้วนะครับจากสภาพสถานการณ์น้ำที่เราได้ดูมาตั้งแต่ต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นที่นครราชสีมาหรือว่าล่าสุดนั้นที่ลพบุรียังมีอีกหลายพื้นที่นะครับอย่างเช่นที่จังหวัดชัยภูมิตอนนี้สถานการณ์ก็เริ่มที่จะน่าเป็นห่วงแต่ว่ากรมอุตุนิยมวิทยานั้นยังคงเตือนนะครับว่าจะยังคงมีฝนตกต่อเนื่องอยู่ในขณะนี้นะครับนั่นก็ทำให้ระดับน้ำในบรรดาแม่น้ำสายต่างๆรวมทั้งในเขื่อนต่างๆนั้นยากที่จะเก็บกักเอาไว้ได้นะครับและอาจจะมีการปล่อยน้ำออกมาเป็นระยะระยะซึ่งการปล่อยน้ำออกมาแล้วก็การที่เขื่อนไม่สามารถที่จะเก็บเก็บกักน้ำได้นี่เองนะครับก็อาจจะทำให้ในหลายๆพื้นที่นั้นยังอยู่ในภาวะเสี่ยงที่จะเกิดต่อภาวะน้ำท่วมครับ นายวีระวงศ์แสงนาครองอธิบดีกรมชลประทานเปิดเผยสาเหตุน้ำท่วมหนักในจังหวัดลพบุรีกับทีมข่าวทีวีไทยนะครับว่ากรมชลประทานเร่งระบายน้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยาจากจังหวัดนครสวรรค์ที่มีมากอยู่ถึง สองพันหกร้อยสิบเจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีด้วยการระบายน้ำออกสู่คลองสาขาในจังหวัดต่างๆแล้วก็มีการระบายไปที่คลองชัยนาทป่าสักในจังหวัดลพบุรีด้วยนะครับโดยคลองนี้สามารถรับน้ำได้ สองร้อยสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่ว่าเมื่อเกิดฝนตกในพื้นที่จึงทำให้มีน้ำจากอำเภอโคกสำโรงหนองม่วงสะโบดแล้วก็โคกเจริญเพิ่มเข้ามาอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีส่งผลให้น้ำล้นตลิ่งและก็ท่วมจังหวัดลพบุรีอย่างหนักขณะนี้กรมชลประทานได้ปิดประตูน้ำมโนรมที่ระบายน้ำออกสู่คลองชัยนาทป่าสักแล้วซึ่งจะทำให้สถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดลพบุรีคลี่คลายลงได้ ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในภาคกลางยังไม่น่าเป็นห่วงนะครับกรมชลประทานยังรับมือกับการระบายน้ำได้แต่อาจจะมีที่จังหวัดสิงห์บุรีอ่างทองแล้วก็พระนครศรีอยุธยาที่จะยังได้รับผลกระทบอยู่สำหรับการระบายน้ำในภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้เขื่อนลำตะคองมีเกินกว่าความจุของอ่างอยู่ร้อยละสิบหกแล้วก็เขื่อนลำพระเพลิงเกินอยู่ร้อยละสามสิบโดยกรมชลประทานจะเร่งระบายน้ำทั้งสองเขื่อนลงสู่แม่น้ำมูลภายใน สามถึงสี่ วันนี้โดยจังหวัดที่อาจจะได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมจากแม่น้ำมูลต่อไปก็คือจังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษยโสธรแล้วก็อุบลราชธานีซึ่งขณะนี้กำลังมีฝนตกลงมาในพื้นที่แล้วก็เริ่มมีน้ำท่วมบ้างแล้วครับ
ในส่วนของทางลำพระเพลิงนะครับ ส่วนของลำพระเพลิงเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องไหลออกจากอำเภอปักธงชัย แล้วก็ไปลงที่ลำน้ำมูลเหมือนกันที่บริเวณก่อนถึงอำเภอโชคชัย นะครับ ส่วนนี้ก็ระยะนี้ก็คงระบายต่อเนื่องนะครับ เนื่องจากปัญหาก็คือว่า ปริมาณน้ำที่ไหลเข้าเขื่อนยังวิกฤตอยู่ นะครับ ก็ทำให้อำเภอปักธงชัยได้รับผลกระทบท่วมค่อนข้างมากนะครับ เราถามว่าอีกนานไหมก็คงต้องใช้เวลาอีกไม่น้อยกว่าประมาณห้าวัน
อธิบดีกรมชลประทานย้ำนะครับว่าได้แจ้งเตือนภัยไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาแล้วว่าอำเภอพิมายกำลังจะถูกน้ำท่วมหนักในวันพรุ่งนี้นะครับเนื่องจากศูนย์ส่งน้ำบำรุงรักษาทุ่งสำริดต้องเปิดประตูเขื่อนระบายน้ำออกไปสู่คลองชลประทานเพื่อระบายน้ำลงสู่แม่น้ำมูลในอำเภอพิมายโดยขณะนี้เริ่มมีน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมในอำเภอพิมายแล้ว ขณะที่ผู้อำนวยการสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตรบอกว่าแม้จะว่าจะมีหลายหน่วยงานที่รับผิดชอบระบบการเตือนภัยของประเทศอยู่แต่ก็เป็นระบบที่กระจายตัวนะครับไม่สามารถที่จะนำข้อมูลมาใช้ร่วมกันเพื่อการเตือนภัยล่วงหน้าได้
คงต้องมีทีมเฉพาะที่จะมานั่งวิเคราะห์ แล้วเตือนกันออกไปจริงๆนะฮะอันที่สามซึ่งจริงๆแล้วผมควรจะพูดก่อนก็คือว่า ผลของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยมันส่งผลชัดละปีนี้นะครับก็คือ แทนที่ฝนจะหยุด นะครับในภาคกลางแล้วตอนนี้ไม่ควรจะมีละกลับมามี แล้วมีค่อนข้างสูงด้วย
ผู้อำนวยการสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตรยังย้ำนะครับว่าขณะนี้จังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับบริเวณลุ่มน้ำชีและลุ่มน้ำมูลกำลังน่าเป็นห่วงนะครับเพราะถ้ายังคงมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องสมทบกับน้ำจากเขื่อนที่เร่งระบายออกมาก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมหนักได้โดยเฉพาะที่จังหวัดยะโสธรและก็อุบลราชธานีครับ ส่วนสถานการณ์ในประเทศเพื่อนบ้านนะครับแม้ว่าพายุไต้ฝุ่นเมกีตอนนี้จะพัดผ่านประเทศฟิลิปปินส์ไปแล้วแต่ว่าอิทธิพลยังส่งผลให้เกิดฝนตกหนักครับขณะที่ประชาชนได้อพยพไปอาศัยในที่พักชั่วคราวนับหมื่นคน ที่กรุงมะนิลาของฟิลิปปินส์ก็ถูกสายฝนกระหน่ำจากอิทธิพลของไต้ฝุ่นเมกีความเร็ว สองร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับที่พัดออกจากพื้นที่ทางภาคเหนือไปเมื่อช่วงเช้าส่งผลให้ทัศนวิสัยในกรุงมะนิลานั้นเลวร้ายนะครับประชาชนหลายพันคนตัดสินใจไปพักพิงอย่างที่พักชั่วคราวที่ทางการจัดให้ทางการก็ประกาศปิดเรียนเพื่อความปลอดภัยนะครับขณะที่พื้นที่จังหวัดอิสเบลลาในภาคเหนือซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ไต้ฝุ่นพัดขึ้นฝั่งก็เต็มไปด้วยซากความเสียหายจากต้นไม้ที่หักโค่นเช่นเดียวกับเสาไฟฟ้าและก็เสาโทรศัพท์ทำให้เกิดไฟฟ้าดับนอกจากนี้ชาวบ้านยังไม่สามารถใช้บริการโทรศัพท์แล้วก็อินเทอร์เน็ตได้มีชาวบ้านกว่า เจ็ดพัน คนนะครับที่ต้องพักอยู่ที่พักชั่วคราวในพื้นที่ภาคเหนือ ทางการตอนนี้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครพร้อมช่วยเหลือประชาชนและก็เตรียมเฮลิคอปเตอร์เพื่อใช้ในปฏิบัติการครั้งนี้โดยมีรายงานว่าหน่วยกู้ภัยพยายามจะเข้าไปยังพื้นที่ชายฝั่งซึ่งคาดว่าจะเสียหายหนักและก็ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกมีรายงานผู้เสียชีวิตจากไต้ฝุ่นเมกีแล้ว สิบ คนซึ่งตอนนี้พายุกำลังพัดออกจากฟิลิปปินส์ออกไปยังทะเลจีนใต้แล้วก็คาดว่าจะเพิ่มความรุนแรงนะครับก่อนจะพัดเข้าสู่เกาะไหหลำและเกาะฮ่องกงของจีนต่อไป ตอนนี้ทางการจีนนะครับก็คาดว่าพายุไต้ฝุ่นเมกีจะพัดถล่มพื้นที่เกาะไหหลำนะครับแล้วก็ฮ่องกงทำให้ต้องมีการประกาศเตือนภัยในระดับที่สองซึ่งรองจากอันดับสูงสุดแล้วก็อพยพประชาชนกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คนไปยังพื้นที่ที่ปลอดภัยประกาศให้เรือประมงเข้าฝั่งเพื่อรับมือกับภัยพิบัติที่คาดว่าร้ายแรงที่สุดในปีนี้นะครับส่วนสถานการณ์น้ำท่วมภาคกลางของเวียดนามล่าสุดมีรายงานยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็น สี่สิบเอ็ด คนแล้วนะครับขณะที่เจ้าหน้าที่หลายร้อยคนกำลังค้นหาผู้โดยสาร สิบแปด คน
Các tuyến đường ở
ที่ยังสูญหายจากการที่รถโดยสารถูกกระแส
Hà, Hay công tác ứng cứu tôi vừa cập nhật được trong sáng nay đã có thêm ba người chết,
น้ำที่เชี่ยว กราก พัด ลงในแม่น้ำ ในจังหวัดหาติ๋ง เมื่อวานนี้
nâng tổng chết ở mưa lũ Hà Tĩnh lên hai mươi mốt người
แต่เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่คาดว่า ทั้งหมดจะเสียชีวิตแล้วนะ
và hai người mất tích, chưa kể hai mươi người bị mất tích trong vụ xe khách của tỉnh Đắk Nông bị lũ cuốn trôi ở xã
ครับ ซึ่งอาจจะ ทำให้ยอดผู้เสีย ชีวิตจากน้ำท่วมรอบ ล่าสุดนี้มีกว่า ห้าสิบ คน
Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân.
อุทกภัยก็ ทำให้ประชาชน
Cùng với công tác cứu hộ cứu tế người dân.
ไร้ที่อยู่อาศัยกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนรวมทั้งต้องการอาหารน้ำดื่มและยารักษาโรคเป็นการเร่งด่วนครับ